เรามาต่อกันนะคะ คลิปนี้เป็นการฝึกการร่างกราฟจากตัวอย่างที่แล้วเนี่ย จากคลิปคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็แบบรู้เทคนิคกันแล้วต่อไปนี้เป็นการใส่ประสบการณ์นะคะ ครูจะให้สองตัวอย่างอ่ะตัวอย่างแรกก่อน เราจะมาร่างกราฟตัวนี้กัน ก็มาสามอันแรกหามานะคะ แบบเดิมนะคะ เราจะอยากได้โดเมน โดเมนคืออะไร เจอ root ข้างใน root เป็นบวก เจอส่วนก็ห้ามเป็นศูนย์ ตอนนี้ x กำลังสองบวกหนึ่งไม่มีทางเป็นศูนย์หรอก เพราะฉะนั้นโดเมนเนี้ยมันก็คือเป็นจำนวนจริงใดๆ ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจุดตัดแกน เราดูจุดตัดแกนนะคะ นักเรียนก็มีอยู่สองอย่าง คือจุดตัดแกน x จุดตัด จุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y จุดตัดแกน x คืออะไร ให้ y เป็นศูนย์ แกน x ก็ให้ y เป็นศูนย์ให้ y เป็นศูนย์แล้วก็หาค่า x ก็แปลว่า สี่ x ส่วนด้วย x x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ y เป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้น x ได้อะไรคะ x ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน x ก็คือที่จุดศูนย์ศูนย์นะคะ จุดตัดแกน y อะคะ ให้ x เป็นศูนย์ จุดตัดแกน y ให้ x เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า f ของศูนย์ก็คือศูนย์ y ก็เลยได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือ y เป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ให้ x เป็นศูนย์ นักเรียนจะได้จะได้ y เท่ากับ f ศูนย์ ซึ่งเป็นศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าจุดตัดแกนมีแค่จุดเดียวคือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเอง ก็จำไว้จุดตัดแกนจุดศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ เส้นกำกับแนวดิ่งนะคะ กำกับแนวดิ่ง กำกับแนวดิ่งคืออะไร กำกับแนวดิ่งเนี่ย นักเรียนก็ดูอะไรนะ ดูว่าส่วนข้างล่างเป็นศูนย์ไหมอย่างที่ครูอธิบาย ข้างล่างไม่เคยเป็นศูนย์เลย เนื่องจาก x กำลังสองบวกหนึ่งไม่เคยเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นไม่มีเส้นกำกับแนวดิ่ง เส้นกำกับแนวดิ่ง แนวดิ่ง จบนะคะ เส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนนักเรียนหามาไง เส้นกำกับแนวนอนเนี่ย อุ๊ย ครูชอบกลมๆเดี๋ยวนะ <laughs> เอาอย่างนี้ อืม เส้นกำกับแนวนอนคืออะไร คือลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อฟังก์ชันเข้าใกล้ infinity นั่นคือหาเส้นกำกับแนวนอนแบบนี้ นักเรียนไปทำ นักเรียนจะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนได้ว่า y เท่ากับศูนย์ เป็นเส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนนะคะ สามารถหาเส้นกำกับแนวนอนอีกเส้นหนึ่งโดยการ take limit เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ปรากฏว่ามันได้เส้นเดียวกัน นะคะ เราก็เลยได้ y เท่ากับศูนย์เป็นเส้นกำกับแนวนอน สรุปว่าได้เส้นเดียวกัน มีเส้นกำกับแนวนอนแค่เส้นเดียว คือ คือ y เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะ เก็บไว้ในแคตตาล็อก อ่ะ เก็บไว้นะ นักเรียนมาดู คราวนี้เรามาสนใจจุดการเพิ่มการลดของฟังก์ชัน การเพิ่มการลดของฟังก์ชันนะ แล้วก็จุดเปลี่ยนเว้านะคะ เอาอันแรกก่อน เพิ่มลดของฟังก์ชันก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเว้านะคะ เพิ่มลดของฟังก์ชันนักเรียนทำยังไง นักเรียนก็ดูอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ถูกปะ เรารู้ว่า f(x) ก็คือ สี่ x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ ใช่ปะ สี่ x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ diff หนึ่งครั้ง นักเรียน diff หนึ่งครั้ง แล้วก็หา แล้วก็จัดรูป ทำให้ครูนะ ทำให้ครูนะ pause แล้วทำเลยนะคะ ทำเลยเนี่ยนักเรียนได้เป็น diff หนึ่งครั้ง นักเรียนได้เป็นตัวนี้ ใช้สูตร diff ผลหาร หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนี่ทำมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ละนะคะ แล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตนะคะ จุดวิกฤตจะหายังไง ก็ให้ข้างบนเป็นศูนย์ ให้ข้างล่างเป็นศูนย์ ใช่ป่ะ จุดวิกฤต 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 จุดวิกฤตคือหายังไงนะ คือให้ข้างบนเป็นศูนย์กับข้างล่างเป็นศูนย์ นักเรียนก็ทด ข้างบนเป็นศูนย์ก็คือหนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับหนึ่งกับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดวิกฤตตรงนี้คือหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่ง ถูกปะนะคะ อันนี้คือข้างบนเป็นศูนย์ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นศูนย์ ส่วนข้างล่างเป็นศูนย์ ข้างล่างเป็นศูนย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ x กำลังสองบวกหนึ่งไงไม่เคยเป็นศูนย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีจุดวิกฤตแค่สองจุดเท่านั้น คือสองจุดนี้ นั้นมีจุดวิกฤตแค่สองจุด โอเคไหม หลังจากเราได้จุดวิกฤต นักเรียนก็มาดูว่าฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดยังไง นักเรียนก็วาดเส้นจำนวน แล้วนักเรียนก็อันนี้เป็นลบหนึ่ง อันนี้เป็นหนึ่ง ถูกปะนะคะ แล้วนักเรียนก็พยายามที่จะแตกอันนี้ออกเป็นส่วนๆให้ครูนะคะ เป็นอะไรมั่ง ก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้นักเรียนมองเป็นสี่ หนึ่งลบ x หนึ่งบวก x ได้ ใช่ไหม แล้วก็หารด้วยตัวนี้ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อย่างนี้ แล้วนักเรียนก็ลองแตกนะคะ อ่ะ ขยับมาหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยครูให้อีกสีหนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีอะไรบ้าง มีสี่ หนึ่งลบ x หนึ่งบวก x ทำไมครูต้องเอาสี่มาด้วย เอามาหมดจะได้จะได้ชิน เพราะถ้าเกิดมันมีเครื่องหมายลบสี่มาเนี่ยมันเกี่ยวไง เครื่องหมายลบมันมีผลไง เพราะฉะนั้นฝึกเอามาให้หมดนะคะ ตรงนี้ก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง เอาให้ชนิดที่ว่าคูณกัน คูณกันหมดเนี่ย มันต้องเป็นแบบเนี้ย จะคูณกับหารก็เหมือนกันนะคะ เครื่องหมายเนี่ย ไม่เป็นไร เพราะเราจะดูเฉพาะเครื่องหมายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนดูจุดวิกฤตสองจุดเนี่ย เราก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม นักเรียนดูทีละทีละเครื่องหมายนะคะ ว่าอันแรกสุดก่อน หนึ่งลบ x มันตัดที่หนึ่งใช่ปะ ถ้า x มากกว่าหนึ่ง นักเรียนก็ลองแทนเช่นเป็นสอง นักเรียนเห็นปะมันติดลบ ติดลบ ถ้า x น้อยกว่าหนึ่งเป็นบวก เครื่องหมายเพี้ยนนิดเดียวก็ผิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อุตส่าห์ดิฟถูกทุกสิ่งทุกอย่างนักเรียนต้องฝึกซ้อมกันให้เครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงตรงลบหนึ่ง นักเรียนก็แบบเช็คดีๆนะว่าไหนบวกไหนลบนะคะ บวก อันนี้ลบ โอเคไหม ถ้ากำลังสองเนี่ยนักเรียนจะได้บวกหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีว่า diff หนึ่งครั้ง ช่วงนี้มันได้ลบ อันนี้มันได้บวก อันนี้มันได้ลบ diff หนึ่งครั้งนะคะ แล้วฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันเพิ่ม ครูนักเรียนไปเขียนเองนะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันลด อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันลดนะคะ ครูไม่ได้บอกว่ามันต่อกันนะ แต่ว่าอยากที่จะหลังจากที่เราได้อย่างเงี้ย เรารู้แบบนี้ เพราะฉะนั้นจุดสุดขีดสัมพัทธ์ นักเรียนก็ได้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นจุดอะไร ต่ำสุดสัมพัทธ์ อันนี้เป็นสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ โอเคไหม ถ้าเขาบอกว่าจงหาช่วงของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด นักเรียนก็ตอบไป ฟังก์ชันเพิ่มคืออะไร ลดคืออะไร แบบนี้นะ ครู ครูให้นักเรียนลองไปเขียนเองเป็นการบ้านนะ นะคะ คราวนี้เราจะต้องการที่จะไปร่างกราฟกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะนะคะ มันจะเยอะเกินนะ อ่ะ มาถึงอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึง ตัวนี้ ความเว้า ความเว้า ความเว้าก็ต้องหาอนุพันธ์อันดับสอง นักเรียนไปทำมานะ หามาจากไหน นักเรียนเอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ แล้วก็มาหาอนุพันธ์อันดับสองใช้สูตรผลหารแล้วก็จัดรูป สุดท้ายทำให้ครูนะ มาได้เป็น แปด x x กำลังสองลบสาม หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็อาจจะแตกได้อีก เป็น x ลบ รูทสาม x บวก รูทสาม แล้วก็หารด้วย หารด้วย x กำลังสอง x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามแบบนี้นะคะ พอนักเรียนได้แบบนี้ปุ๊บนักเรียนก็มาหาคล้ายๆจุดวิกฤตแต่มันไม่เรียกว่าจุดมันไม่มีชื่ออย่างที่ครูบอกนะคะ คือจุดที่ทำให้ diff ครั้งที่สองเป็นศูนย์นะคะนักเรียนก็หาจุด จุดที่ต้องการ จุดที่อะไรดี บอกว่า diff ครั้งที่สอง diff ครั้งที่สองเป็นศูนย์เมื่อ เขียนแบบนี้ เมื่อข้างบนเป็นศูนย์ข้างบนเป็นศูนย์ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าข้างบนเป็นศูนย์นะ ครูพูดแล้วนะนักเรียนครูไม่ได้เขียนทุกอย่างนะคะนักเรียนฟังครูนะ ว่าข้างบนเป็นศูนย์ข้างบนเป็นศูนย์แปลว่า x เป็นศูนย์หรือเป็น root สามหรือเป็นลบ root สามถูกปะนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือไม่มีค่า ไม่มีค่าคือข้างล่างเป็นศูนย์แต่ข้างล่างเป็นศูนย์ไม่มี ถูกปะข้างล่างไม่เป็นศูนย์เพราะ x กำลังสองบวกหนึ่งไม่เคยเป็นศูนย์อยู่แล้ว มากกว่าเท่ากับหนึ่งเพราะมันไม่เคยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่สามตัวด้วยกันที่มีส่งผลต่อชีวิตเรานะที่ส่งผลต่อชีวิตเราเป็นสามอันนี้ เราวิธีหลังจากเราได้มาเนี่ยเราก็มาเขียนกราฟ เขียนกราฟแบบข้างบนอย่างนี้เขียนเขียนไดอะแกรมครูเรียกว่าไดอะแกรมดีกว่านะคะนักเรียนก็เอามาเขียนไดอะแกรมไดอะแกรมของเราก็เป็นอย่างนี้นะ มีอะไรมั่ง มีศูนย์มีลบ root สามมีศูนย์มี root สามอย่างนี้ แล้วนักเรียนก็แบ่งเป็นแดย่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็พยายามแตกอันนี้เป็นส่วนๆนะคะ แตกเป็นส่วนๆนะ ครูแตกออกมา ได้เป็น มีอะไรมั่ง มี แปด เอ็กซ์ มี x ลบ root สาม x บวก root สาม มี x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามอย่างนี้ แตกเป็นส่วนๆแล้วนักเรียนก็ดูแต่ละส่วนเครื่องหมายของแต่ละส่วน ถ้าเกิดว่าดูอันแรกก่อน อันแรก เมื่อ x มากกว่าศูนย์ตรงนี้มันเป็นบวก มันเป็นบวก นอกนั้นติดลบ นักเรียนสังเกตปะนะคะนักครูก็เลยได้บวก บวก ลบ ลบ อย่างนี้ ถ้าตรง root สามเนี่ย อันนี้มันได้บวก ที่เหลือติดลบ นักเรียนต้องไป double triple check นักเรียนลองทำนักเรียนเองมาเปรียบเทียบกับของครูนะ นะคะ ถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนรู้ตัวนักเรียนทำผิดนักเรียนต้องเคลียร์ให้มันถูกให้ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเพี้ยน นักเรียนมาดูอันล่างสุด ข้างในเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งยังไงก็เป็นบวก บวกกำลังสามก็เป็นบวกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นบวก เห็นปะนะคะนักเรียนได้เครื่องหมายของ f อ่าอย่างนี้ ก็เป็นว่าอันแรกเนี่ยก็เป็นลบ ส่วนอันนี้เป็นบวก ส่วนอันนี้เป็นลบ ส่วนอันนี้เป็นบวก โอเคไหมนะคะ เป็นแบบนี้ นี่คือของสำคัญยิ่งนะคะ เป็นแบบนี้ เราได้มาสองตาราง เอาสองตารางมาทำไง ส่วนคำตอบอื่นๆเนี่ย ความเว้าจุดเปลี่ยนเว้านักเรียนเก่งแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอะไร เว้าล่าง อันนี้ก็เป็นเว้าล่างไม่รู้เพิ่มหรือลด อันนี้เว้าล่าง อันนี้เว้าล่าง อันนี้เว้าบน เว้าบน จุดเปลี่ยนเว้าก็พวกนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้าหมดเลย อย่างเงี้ย นักเรียนก็ตอบได้นะ เวลาตอบจุดเปลี่ยนเว้า นักเรียนต้องตอบ x y นะ ว่า x คืออะไร y เดี๋ยวครูไปตอบให้ทีหลังแล้วกันนะคะ เอามาร่างกราฟกันก่อน พอได้แบบนี้เสร็จ เวลานักเรียนร่างกราฟ หอยโคขอข้างล่างเถอะนะคะ นักเรียนร่างกราฟ เราจะร่างกราฟกันนะ วิธีการร่างกราฟเนี่ย นักเรียนเอาจุดนี่ทั้งหมด มาเขียนยำรวมกัน ก็ไล่ไป ลบรูทสามมันน้อยกว่าลบรูทหนึ่งใช่ป่ะ มีทั้งหมดห้าจุด นักเรียนเขียนไปห้าจุด เวลาร่างกราฟนะคะ นักเรียนนักเรียนเขียนมามีมีห้าจุดสีแดง นี่มีทั้งหมดห้าจุด ก็คือมีอะไรมั่ง ลบรูทสาม ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง รูทสาม นี่ มีทั้งหมดห้าจุด หวังว่า หวังว่าไม่ผิดนะ มีทั้งหมดห้าจุดนี้ ใช่ป่ะ ทั้งหมดห้าจุดนี้นะ แล้วทีนี้มันก็เลยแบ่งบริเวณ ออกเป็นส่วนๆ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วนักเรียนทำไง นักเรียนเอาเครื่องหมายของ เอาเครื่องหมายของอนุพันธ์อันดับหนึ่งมาใส่ แล้วผ่านอนุพันธ์อันดับสองมาใส่ รวมกัน อันดับหนึ่งก็คืออันนี้ ตัวนี้เครื่องหมายอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ครูจำไม่ได้ ครูขอลอกเถอะนะ นี่นะ ครูลอกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทดกัน เดี๋ยวลบทิ้ง นี่ แบบนี้ ของอนุพันธ์อันดับหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่า อนุพันธ์อันดับหนึ่งนะคะ น้อยกว่าลบหนึ่งเป็นลบ นักเรียนเห็นลบหนึ่งไหมน้อยกว่าลบหนึ่งเป็นลบ ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวก มากกว่าลบหนึ่งเป็นลบ มากกว่าหนึ่งเป็นลบ โอเคไหม อันนี้คือเลขหนึ่งของครูนะ เลขหนึ่งของครู ลบหนึ่งของครู โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมว่าครูแปลงอันนี้กลายเป็นตัวนี้ ตัวเดียวกัน โอเคไหม นะคะ ครูลบแล้วนะ แบบนะ ครูไปเอามา นะคะ อีกอันนึงนักเรียนก็ไปเอามา นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ นะคะ เรารู้ว่าอนุพันธ์อันดับสองนะ น้อยกว่าลบรูทสามเป็นลบ อ่ะ ครูเขียนเป็นลบ เป็นลบ ระหว่าง รูทสามถึงศูนย์เป็นบวก ตรงไหนคือรูทสามถึงศูนย์ในนี้ รูทสามถึงศูนย์คืออันนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบวก ถูกปะ อยู่ระหว่าง ศูนย์กับรูทสามติดลบ อันนี้คือศูนย์ถึงรูทสามติดลบ เพราะฉะนั้นนี่เป็นลบ เครื่องหมายลบ มากกว่ารูทสามเป็นบวก เห็นปะ แบบนี้ โอเคไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็แบบตะเกียที่เราทำ นักเรียนก็จะรู้แล้วว่ามันเพิ่มมันลดยังไง นะคะ มันอย่างนี้ นักเรียนก็ครูก็จะใส่กราฟนะ อันนี้อะไร ฟังก์ชันลดเว้าล่าง ก็ลดเว้าล่าง เห็นปะ อันนี้ลดเว้าบน นักเรียนช่วยครูนะ ครูทำผิดแล้วบอก ไม่รู้จะบอกครูยังไงอีก เพิ่มเว้าบน เพิ่มเว้าล่าง ลดเว้าล่าง ลดเว้าบน นี่ เป็นแบบนี้ เรารู้แบบนี้นะคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนทำอีกอย่างหนึ่ง ก็คือใส่เลข คือเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใน เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในกราฟเราเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือดูจุด นี้นะ สิ่งสำคัญก็คือดูจุด ดูจุดยังไงคะ ดูจุดตรง เอฟ เอ็กซ์ ว่า เอฟ เอ็กซ์ คือใคร เข้าใจป่ะ เอฟ เอ็กซ์ คือใครก็คือ ก็คือ f ของลบรูทสามคือใครของหนึ่ง อันนี้คือใคร เนี่ย เราจะรู้ไปทำไมจริงๆแล้วเราต้องไป เราต้องคิดมาก่อนแล้ว เมื่อกี้ครูไม่ได้คิด เพราะเวลาที่เราตอบเนี่ย ตอบจุดสุดขีดสัมพัทธ์ จุดสุดขีดสัมพัทธ์ นักเรียนก็ได้ลบหนึ่งคู่กับใคร หนึ่งคู่กับใครอยู่แล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย นักเรียนต้องไปหามาว่า ว่าเป็นยังไง ว่าลบ ว่า f ของ f ของพวกเนี้ยคือใคร เพราะเวลาตอบจุดเปลี่ยนเว้าเนี่ยจุดเปลี่ยนเว้านักเรียนก็ไปหามาว่าไอ้นี่มันคู่กับใครอยู่แล้วนะคะ สมมติว่าไปหามาครูไปหามาให้นะคะ ครูไม่มี มีไหมเนี่ย อ่ะมาดูนะคะ f ของลบรูทสาม ครูได้ลบรูทสามนักเรียนไปหามานะมันได้ลบมันได้ลบรูทสาม f ของลบหนึ่ง มันได้ลบสอง f ศูนย์มันได้ศูนย์ ส่วน f หนึ่งได้สอง f รูทสามเราได้รูทสามนักเรียนลองไปแทนค่านะคะมันออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าจุดจุดเปลี่ยนเว้าอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนเว้าตรงนี้นะคะมันจะได้เป็นลบรูทสามกับรูทลบรูทสาม ศูนย์กับศูนย์แล้วก็รูทสามกับรูทสามเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเว้าเป็นเป็นคู่อันดับ นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ทุกตัวแล้ววิธีก็คือว่านักเรียนจะเขียนกราฟจะเขียนกราฟเนี่ยก็มีแกน นะแกน x แกน y อ่ะแกน x แกน y อ่ะแกน x แกน y นะคะนี่ก็แกน x อันนี้ก็แกน y เราเขียนกราฟเริ่มต้นเลยนักเรียนไปดูโดเมนไปดูเส้นกำกับ นะคะดูโดเมนดูเส้นกำกับ ไหนโดเมน h อยู่ใน R ไม่มีปัญหา จุดตัดแกนจุดศูนย์ศูนย์เราตัดที่ศูนย์ศูนย์นะเส้นกำกับแนวดิ่งไม่มีแนวนอนคือ y เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเรามีเส้นกำกับแนวนอน y เป็นศูนย์เนี่ยเส้นกำกับแนวนอนเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ ก็คือไม่เคยโดนเส้นนี้อันนี้คือเส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนคือ คือคือหมายถึงว่าเวลาที่มันไปไกลๆมันจะไม่แบบมันจะไม่ผ่านอันนี้นะคะแต่แบบไม่ใช่ไม่เคยโดนแต่ตอนไกลๆมันจะพุ่งเข้าหาตัวนี้เวลาที่มันไกลๆครูไม่รู้มันจะท่าไหน นะคะแต่มันจะเป็นแบบนั้น นะแล้วทีนี้เนี่ยนักเรียนมาดูจุดที่จำเป็นนักเรียนก็เอาเข้าไปใส่ในแกน มีอะไรมั่ง ลบหนึ่ง สีแดงดีกว่านะคะตรงนี้มีลบหนึ่ง ตรงนี้มีลบ รูทสาม นะคะตรงนี้มีหนึ่ง ตรงนี้มีรูทสาม โอเคไหม แล้วเรารู้ว่า กราฟเราเนี่ยมกราฟเราเป็นสี สีชมพูดีกว่าสีชมพู สีเขียว สีเขียวนะสีเขียวกราฟเราเป็นสีเขียวนะเรารู้ว่ามัน ในนี้มันคือ f ของลบรูทสามได้ลบรูทสามเอาใหม่ f ของลบหนึ่งได้ลบสอง เรารู้มันอยู่บนเส้นเรา f ของลบหนึ่งได้ลบสอง ลบสองกับลบรูทสามอันไหนมันไกลกว่ากัน อันนี้คือ ลบหนึ่ง อันนี้คือลบสอง ลบรูทสามเนี่ยไม่ถึงลบสองถูกปะ นี่คือลบรูทสาม เพราะฉะนั้นนะอันนี้มันคือมีจุดอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด ลบหนึ่งมันได้ลบสองมันอยู่ตรงนี้ f ศูนย์มันได้ศูนย์ตรงนี้ เนี่ยจุดที่มันมีหนึ่งคู่กับสอง อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง หนึ่งคู่กับสองอยู่จุดนี้ แล้วก็รูทสามคู่กับรูทสาม ตรงนี้นะคะชื่อรูทสาม คู่กับรูทสามตรงนี้ นี่ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคนละส่วน จะเห็นว่า กราฟเราเนี่ยยังไงมันก็ต้องผ่านจุดพวกนี้ห้าจุดนี้ ต้องผ่านห้าจุดนี้ นะคะ หน้าที่เราคือเอามาประกอบมาประกอบฉาก ประกอบยังไง ประกอบไม่ยาก นักเรียนดูนะว่า ตรงนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ ใช่ป่ะ กราฟเราเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ตรงนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ ถูกไหม นี่ไงน้อยกว่าลบสามแบบนี้ แล้วมันมีจุดนี้อยู่ นักเรียนก็แค่ให้มันเป็นแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ของเรา ถูกปะ นะคะ มันเป็นแบบนี้ แล้วอยู่ระหว่าง ลบหนึ่งถึงหนึ่งตรงนี้ กราฟเราเป็นแบบนี้ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าเป็นแบบนี้ เฮ้ยครูว่าไม่สวย มันต้องเป็นโค้งๆนี่อย่างเงี้ย มันต้องเป็น มันต้องเป็นโค้งจื้ออย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ แล้วทีนี้ระหว่าง ระหว่างนี้ลบหนึ่งถึงศูนย์กราฟมันขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือกราฟมันก็ต้องขึ้นไป อย่างเงี้ย นึกออกปะ นะคะ แล้วระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งกราฟมันเป็นแบบนี้ ศูนย์ถึงหนึ่งเป็นอย่างนี้ เวลาวาดที่ครูในข้อสอบอะนักเรียนจะต้องทำโค้งให้นะ นักเรียนมาตรงๆอย่างนี้ครูไม่ให้คะแนนนะ เพราะครูไม่รู้นักเรียนแบบโค้งเว้าบนเว้าว่างถูกป่ะ นักเรียนจะโค้งนักเรียนต้องโค้งให้ครูนะ ฝึกเล็กน้อยนะ นะคะ ระหว่างหนึ่งกับรูทสามมันโค้งลง นักเรียนต้องฝึกวาดโค้งให้ครูอย่างนี้นะ นะ แต่นักเรียนแบบโค้งแบบนี้จะผิดนะ ไม่ได้นะ เพราะนี่มันสูงสุดสัมพัทธ์แล้วนะ มันต้องแบบลงมาเลยนะ นะคะ ระหว่างลบสามไปเรื่อยๆ มันก็ต้องเป็นไงคะ มันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ ถามว่า อย่างนี้ถูกไหม ไม่ถูก เพราะนี่มันเป็นเส้นกำกับ นักเรียนมีความรู้ว่าเป็นเส้นกำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นเส้นกำกับ นึกออกปะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใกล้ๆเส้นกำกับไปเรื่อยๆ นักเรียนเข้าใจไหม คือ คือข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ย มันทำให้เราวาดกราฟได้แบบเดียว นักเรียนจะมาอย่างนี้ผิด นะคะ แล้วนักเรียนมาสั้นๆแบบนี้ครูก็ไม่ให้คะแนน ครูก็หักคะแนนนะ เพราะว่ามันต้องไปใกล้ๆเส้นกำกับ นึกออกปะ ฝั่งเนี้ยผิด มันต้องไปเส้นกำกับนะ ถ้าเกิดเขียนมาแบบนี้ได้คะแนนไม่เต็ม นักเรียนต้องไป นักเรียนก็ต้องขึ้นไป เนี่ย ไปเส้นกำกับ นักเรียนเข้าใจครูปะ มันต้องไปเข้าใกล้ มันต้องเข้าใกล้เส้นกำกับ เส้นของกำกับเราคือตัวนี้ มันต้องวิ่งหาเส้นกำกับ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนะรูปตอนแรกที่ครูวาดกระจึงแค่เนี้ยไม่ได้คะแนน นักเรียนต้องแบบทำให้ครูเห็นว่านักเรียนพยายามไปใกล้เส้นกำกับ นี่แหละนะคะ กราฟของเรา ครูตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยมันตรงไหม ตรงปะ พอเป็นไปได้นะ แต่ของเราเนี่ยดูป่องๆโด่งๆกว่าเขา เพราะว่าสเกลเราเนี่ยขยายกว้าง แต่มันจริงอย่างนี้ มันมันอย่างนี้จริงๆเลย นะคะ มันก็ตรงกันนะ อย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อย่างนี้แหละนะคะ โอเคนะ นะคะ ตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนเริ่มคล่องนะคะ แต่เวลาถ้าเกิดตอบเนี่ย ครูตอบไม่หมดนะ นักเรียนไปไปทำเป็นการบ้านให้ครูนะคะว่าว่าจุดเปลี่ยนเว้าคือใคร ความเว้าคือใคร นู่นนี่นั่นคือใคร สุดขีดสัมพัทธ์คือใคร อะไรเป็นช่วงเพิ่มช่วงลดอะไรเงี้ย ไปเขียนให้ครูด้วย ครูให้ทำกันการบ้านนะ นี่ครูเปลี่ยนเว้าให้ดู พยายามร่างกราฟให้ดูอย่างเดียว ไม่งั้นมันเสียเวลาเยอะ เหลืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มา อันนะ เดี๋ยวครู split ดีกว่า เดี๋ยวครู split อันนี้ไปอีก ไปอีก คลิปหนึ่งนักเรียนจะได้ดูแค่หนึ่งคลิปเท่านั้นไปหายใจกันก่อน หายใจ ครูก็หายใจด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับตัวอย่างนี้ค่ะ